เอา
เอาพึ่ง
กับกับเพีย
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหลอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
กับอ่า อ่า เอางาไม้เลี้ยวเบีย ผมเลิกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ กลับมาหาจ่าอีกเช่นเคยกับช่องจ่าเอี้ยง Channel นะครับเพื่อนๆยังไงก็รบกวนฝากเพื่อนๆกด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยเด้อนะครับ กลับมาหาเกมนี้กันดีกว่านะครับ อุ้ยแมงเข้าจมูกไอ้สัตว์แมงอย่างเยอะเลยนะครับ Rabbit Fortune นะครับเพื่อนๆช่วงนี้ตระกูล Fortune เกมนี้น่าเล่นสุดแล้วนะครับเออเจ้ากระต่ายน้อย นะครับ ก็แนวสามช่องนะครับเพื่อนๆเออโบนัสก็แปดหมุนนะครับ ไม่เหมือนใครดีฟุย แมงเข้าปากไอสัตว์โอ้ยไปกันใจแล้ว นะครับ ก็มาทุน สองพัน เศษหนึ่งบาท แต่จะเล่นแบบไหนวิธีไหนนะครับ ตามดูได้ในคลิปนี้กันเลยก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับ ก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิม กลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับ หลักๆเลยจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละเจ็ดรอบนะครับเพื่อนๆ ตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสามทุ่มเลยก็แจ้งสามค่ายหลักๆ พี จี พี พี แล้วก็โจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับเพื่อนๆ ใครจะสี่เกมแจ้งช่วงที่เกมแตกหนักแตกกระจายอะไรก็ว่าไป พวกมึงมีกลุ่มนี่มีชัยไปกว่าครึ่งเลย เพราะเราไม่มีทางรู้เลยเกมไหนมาไม่มานะครับ มีกลุ่มได้เปรียบมากๆนะครับ ส่วนการแจ้งเกมมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆทำความเข้าใจสล็อตนิดนึง มันมีได้มีเสียอยู่แล้วถือเป็นเรื่องปกติเลย ถ้าใครสนใจก็เข้ามาแลกใต้คลิปกันเลยนะจ๊ะ มา แมงอย่างเยอะเลยไอสัตว์ โอ้โห ไม่รู้มาจากไหนไอส้นตีนเอ้ย ไป bet สิบก่อนนะครับ เริ่มเงียบๆ โดน bet ดีกว่า นะครับ ต้องหา bet ให้เจอเกมนี้นะครับ ที่สำคัญ นี่ตระกูล Fortune เกมนี้น่าเล่นสุดแล้วนะครับ Rabbit Fortune นะครับ โอกาสแตกนี่เทียบกับ โอ้ยลุ้นแล้วลุ้นแล้ว เดี๋ยวค่อยคุย มาไหม เอ้า มาโว้ย bet สามสิบ ของม่วงกับแดงได้ไหมนะครับ ดอกแรก ว้าวอีก ดอกสอง โอ้โห ไม่จ่ายวะ โอ้โห ไม่มาเลย บ้าแล้ว เอ้ย เกินไป สามหมุน โอ้โห สิบห้าเพียบเลยไอสัตว์ หกร้อยสี่สิบห้า โอ้ ถ้าใจสวยได้จบเลยไม้เดียว โอ้โห แม่ง งานหยาบ อืม สามร้อยติดหนึ่งที่เหลือสิบห้ากับร้อยห้าสิบ โอ้หนึ่งพันอยู่นี่ว่า โอ้แต่ว่ายังเบาอยู่นะสำหรับ bet สามสิบ โอ้โห หนึ่งหนึ่งห้าห้า ไอสัตว์ใจยังกับ bet ห้า โอ้โห ไม่สมศักดิ์ศรีเลยนะครับ แต่ก็ยังดีเข้าไว มา ลองดู bet ห้าสิบนะครับ ปรับขึ้น ต้องระวังนะครับ Fortune แนว Fortune นะครับสามช่องอุ้ยมา หกร้อยเออได้ชดกับข้างในไป นะครับต้องดูให้ดีนะสมมุติถ้ามันไม่มาเลยก็ชิ่งก่อนไปเปลี่ยนเกมเอานะครับเพื่อนๆเพราะว่า แนวนี้ดูดดูดหนักเลยเอ้า มาไหม ลุ้นโอ้โห มาอีกแล้ว โอ้โดดง่ายจัดๆเลยวันนี้ ดอกแรกว่าวอีกโอ้โหแปดหมุน อืมยี่สิบห้าเต็มเลยไอ้สัสสามร้อยห้า โอ้โห เอาห้าร้อยติดมาตัวหนึ่งก็ยังดี พันสามร้อยยี่สิบห้าสามหมุน อืมยี่สิบห้าโอ้โห สีแดงกูจะได้ไหมชาติเนี้ย สองร้อยห้าสิบ โอ้พันแปดอยู่นี่ว่าได้อยู่เกือบสองพันแล้ว ยี่สิบห้าเต็มเลยนะครับดูเหมือนน้อยนะแต่พอสะสมไปเรื่อยนี่ก็เยอะนี่สองพันกว่าแล้วดอกสุดท้ายหนักๆน้อย โอ้โหไม่มา จบไปที่สองหนึ่งห้าศูนย์นะครับโบนัสรอบที่สองนะครับชิ่งเลยดีกว่านะครับทุน สองพัน ตอนนี้กำไร สามพันสองร้อย แล้วนะครับเพื่อนๆเออแนว Fortune อย่าไปห้าวมาก นะครับก็วันนี้น้องกระต่ายมาดีจัดๆเลยนะครับตาม lucky time ในกลุ่มนะครับเพื่อนๆเออ โอ้โห แป๊บเดียวนะครับโบนัสปกติเกมนี้ ไม่ง่ายนะการเข้าโบนัสหรือว่าเข้า free game ของมันนะครับยากพอตัวเลยวันนี้ ลุ้นสองรอบเข้าทั้งสองรอบเลยนะครับก็ ถ้าถามว่าจ่ายหนักไหมก็ไม่หนักนะครับแต่ว่าก็ได้อยู่นะได้กำไร สามพัน แล้วนะครับเพื่อนๆเออแต่แนว Fortune นะอย่าอย่าไปห้าวกับมันมึงเชื่อกูดิ <laughs> นะครับเพื่อนๆแนวนี้แม่งไม่มาคือดูดไวมากนะครับสามช่องเนี่ยอันตรายสัสๆเลยบวกเท่านี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับเพื่อนๆอ่ะก็ก่อนจากไปนะครับก็ฝากเพื่อนกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จานหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ